พูดเนี่ยหาว่าพูดไม่ถูกใจเหรอเครียดเลยความจริงมันถูกใจเต็มทีแล้วเราไม่รู้จักใจไม่รู้จักหลบไม่รู้จักหลีกนั่นเองคนจะว่าคนอื่นพูดได้ไม่ถูกใจมันพูดหลงความจริงมันถูกใจที่สุดแล้วจึงว่าตำตึ๊บ แน่นอกแน่นใจขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้จักว่าถูกใจไม่ถูกใจพูดตามเขามาเท่านั้นเองดังนั้นคนที่พูดแล้วไม่ไม่ถูกใจนะคนนั้นพูดผิด หลวงพ่อพูดจริงๆเอาสมมติเราหลวงพ่อจะจับอันนี้นะไม่ถูกมันก็ไม่ติดนี่พอได้ถูกปุ๊บมันติดเข้ามาทันทีเลยที่คนอื่นพูดให้มาเราไม่พอใจนะอย่าไปว่าไม่ถูกใจมันถูกใจเราแล้วสิคิดทิ่มทันทีเลยเนี่ยท่านว่าอย่างนั้นอันนี้ก็เหมือนกันคนเนี่ยก็เหมือนกันมีคนมาพูดให้เราเราไม่ได้มองใจเราเลยวิ่งไปเลยก็ตามกันครึ่งทางเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นตามกันคนใดไม่ดีก็ล้มลงเท่านั้นเองอันนี้จะแบ่งทางไว้ เขามาข้างซ้ายเราต้องไปข้างขวาเขามาข้างขวาเราต้องหลบไปข้างซ้ายอย่าไปชนกัน ก็จิตใจก็สบายเท่านั้นเอง คนตัวอยู่เหนือโลกทำงานโดยไม่มีทุกข์ท่านว่าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เราทุกข์เพราะเรื่องอะไรเพราะเราไม่รู้จักหลบไม่รู้จักหลีกมันทุกข์ใจ พอได้ย่างไปก็ตำกันชนกันก็เลยมีบาดมีแผลขึ้นมา มีรอยร้าวขึ้นมาไม่รู้จักอุดไม่รู้จักยาคนเมื่อไม่รู้จักอุดไม่รู้จักยาเรือมันก็แตกกลางวังผลที่สุดน้ำก็ ท่วมหัวหายใจแล้วก็ตายไปเลยหลวงพ่อจึงพยายามพูดให้พวกเราเข้าใจว่ารีบพายเข้าไปใกล้ๆตะฟัง รีบพายไปคำว่าพายไปก็หมายถึงว่าเดินจังหวะให้มากเดินจงกรมให้มากหลวงพ่อว่าอย่างนั้นความหมายเฮ็ดจังหวะให้มากเดินจงกรมให้มากให้มันรู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจอย่าไปโลเลคนอื่นจะเล่นก็สร้างเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราทำความรู้สึกตัวเท่านั้นมันคิดปุ๊บอ่ะแล้วไปเรียกว่าอนัตตาแห่งธรรมท่านว่าทุกต้องกำหนดรู้มากำหนดตัวรู้อันนี้นี่แหละสมุทัยต้องละมันขึ้นมาปุ๊บเรามาทำตัวนี้จังหวะมันจะวางความคิดมันก็เลยไม่ได้ปรุงไปเลยมักต้องเจริญทำมากๆนิโรธทำให้แจ้งจะรู้ได้ทุกคนไม่ยกเว้นเลยเรื่องนี้เพราะมันมีในคนดังนั้นจึงว่าทำความรู้สึกตัวตื่นตัวทำความรู้สึกใจตื่นใจให้มาก การพูดการคุยกันนั้นหลวงพ่อเข้าใจนะ นึกว่า เรียนรู้มามากแล้วนี่อยู่ที่นี่ ถ้าถามเป็นตัวบุคคลน่ะหลวงพ่อเข้าใจว่าปริญญาตรีนี่คงจะน้อยมากจะเป็นปริญญาโทมากหรือปริญญาเอกก็ยังมีมากอยู่นะอยู่ที่นี่ ถ้าสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน คงจะเป็นนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเป็นอย่างนั้นหรือบางคนอาจจะได้เรียนบาลีเป็นมหาประโยคสามประโยคสี่ห้าหกไปก็มี ดังนั้นการพูดการคิดเนี่ยมันไปติดตำราเลิกซะ เลิกความหลัง ที่เราจำมานะเลิกเอาวางไว้ก่อน เมื่อเรายังไม่เลิกความหลังเรายังไปจำคำพูดที่มันมีอยู่ในตำรับตำราหน้าบรรทัดที่เท่านั้นเท่านี้นี่อันนั้นไปติดอยู่บนออกจากตัวเราไปทั้งหมดเลย มันเลยไม่รู้สึกตัวมันไม่มีสัญญาเข้ามาแล้วมันมีสัญญาไปจำตัวหนังสือโน่น อยู่บรรทัดที่เท่านั้นหน้าที่เท่านี้มันไม่ใช่เป็นสัญญาอันนั้นแหละ ท่านผู้ลูกเราว่าอวิชชาแปลว่าไม่รู้ เป็นความรู้ของอวิชชาไม่ใช่เป็นความรู้ของวิชานะ อวิชชาแปลว่าไม่รู้วิชาแปลว่ารู้มันเป็นคำเดียวมันใกล้กันที่สุด อะแปลว่าไม่วิชาแปลว่ารู้มันรู้มันไม่ใช่รู้อันนี้มันรู้ออกไปนอกตัวว่าอย่างนี้ก็ได้ มันไม่ใช่รู้ แต่มันรู้ออกไปรู้ไม่อยากรู้ พอพูดเป็นไม่เป็น รู้ไม่อยากรู้คือไม่อยากรู้ตัวเรามันอยากไปรู้นอกตัวเราอย่างรู้ไม่อยากรู้ สงบไม่อยากสงบ มันมันพูดยากนะพูดให้มันกลับกัน เพราะว่าอยากให้พวกเรากลับเข้ามาหาตัวเรา หลวงพ่อเคยพูดให้ฟังโตโตอะไรที่มันห้องอยู่บ้านเราอยู่ตะแจเห็นนะว่ากับแก่นะ ตัวอะไร ตุ๊กแกตุ๊กแกก็สอนคนได้สอนปริญญาเอกก็ได้นะตุ๊กแก เนี่ยทำไมไม่รู้เนี่ยกับแก่ กับแก่เนี่ยมันให้แก้ปัญหาที่เราคิดออกนอกตัวไปมันบอกอย่างนั้นเอ้ยมนุษย์ทำไมเป็นอย่างนั้น มันบอกมันฟังแต่มันไม่พูดอย่างที่หลวงพ่อพูดนี่ไหมกับแก่ กับแก่ คนไปตีเป็นเลขอะไรแบบนั้นเลขที่ออกตัวเท่านั้นเนี่ยมันเข้าใจมันคิดออกไปนอกตัวอันนั้นท่านบอกความคิดของอวิชชา ไม่ใช่เป็นความคิดของวิชา ความคิดอันนั้นรู้อันนั้นเรียกว่าสัญญาไม่ใช่เป็นสัญญามันเป็นสัญญาอะไรไม่รู้แต่สัญญาจริงๆเนี่ยคือมันเกิดขึ้นจากกฎของธรรมชาติดังนั้นคนเรามันเข้าไปในความคิดทั้งหมดเลย มันไม่ถอนตัวออกจากความคิด ไม่ว่าคนนั้นคนนี้หลวงพ่อก็ก็เหมือนกันเข้าไปในความคิดคิดไปทั้งวันทั้งคืนบางทีนอนไม่หลับก็มี นึกว่าตัวเองรู้จักคิดเนี่ยมันไม่ใช่รู้จักคิดมันไม่รู้คิด มันไม่รู้ความคิดคิดลากเราไป ความคิดลากเราไปเหมือนแมวกับหนูเนี่ยหนูตัวโตแมวตัวเล็กๆแต่แมวมันไม่เคยกลัวหนูพอได้จับปุ๊บ หนูมันตื่นมันก็วิ่งไปเลยแมวมันไม่ยอมวางหนู มันก็เลยติดความคิดไปเรื่อยๆแมวมันเหนื่อยแล้วแบบนี้วางหนูเอ้ยเอาแล้วไปแล้วแบบเราไปโทษแมวแบบนี้ถือว่า ทำไมจึงไม่หยุดความคิดเนี่ยถือว่าไม่มีสติซะ เราว่าไม่มีสติอยากให้มันหยุดคิดมันหยุดไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น เราต้องให้อาหารแมว ให้อาหารแมวมากๆแมวไม่ได้กินอาหารกินข้าวบ้านหลวงพ่อเรากินข้าวกินข้าวกินอาหารมากๆไปแล้วมันอ้วนมันโตขึ้นมา แมวมันไม่เคยกลัวหนูเลยแต่ตัวเล็กมันก็ไม่เคยกลัวโตมันก็ไม่เคยกลัวพอดีหนูออกมาแมวกระโจนปุ๊บจับอย่างแรงหนูซอกตายคาที่เลย ความคิดของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีสัญญาจริงๆแล้วเนี่ยพอได้คิดโผล่หน้าออกมามันตะกุบจับปุ๊บ ความคิดก็เลยไม่ไปได้เดี๋ยวอันนั้นตัวอวิชชาสัญญาตัวนั้นจะไม่ดึงไปแล้ว เมื่อสัญญาเนี่ยให้รู้จักว่าสัญญาเป็นความหมายรู้จำได้ท่านว่าอย่างไรเออมาแล้วไม่เห็นเลยนะสัญญาอันนั้นท่านว่าอย่างนั้น พูดให้ฟังทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นมันก็ไม่รู้ มันมีแต่คิดกับคิดจึงว่าพระวักกะลิกโบเห็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็ไปนั่งเฝ้าพระพุทธเจ้าจับนั่นจับนี้เป็นคนสำหรับใจพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย นานๆพระนี่พระวักกะลิกนี่พระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าว่าความคิดปรุงแต่งหนีไปให้พ้นความคิดอันนี้ท่านว่าอย่างนั้น มันคิดไปมันไม่มีเรื่องหนีไปเอาทิ้งไปที่ว่าอย่างนั้นก็ได้เลยหนีไปให้พ้นความคิดท่านว่าอันนี้เราไม่ยอมหนีมาคิดเรื่องอันนั้นคิดเรื่องอันนี้เรารู้อันนั้นแล้วมันไม่หนีจากความคิดเลยก็เลยไม่เห็นพระพุทธเจ้าเลย คนใดไม่เห็นธรรมคนนั้นไม่เห็นพระพุทธเจ้าจะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าก็ชื่อว่าไม่เห็นพระพุทธเจ้าคือไม่เห็นธรรมนั่นเอง เราไม่เห็นอันนี้แหละอันนี้แหละธรรมะอันนี้เป็นธรรมส่วนเปลือกมันอันนี้ คำว่าส่วนเปลือกมันเป็นหลวงพ่อพูดโบกโบกไปส่วนเปลือกมันเอาสมมติเราจะกินส้มเขียวหวานเนี่ยปอกเปลือกที่ในคนโตเนี่ยเนี่ยจะกินในมันเนี่ยอันนี้เนี่ยผมคิด <laughs> เอาไม่ใช่พูดจริงพูดจริงเอาสมมติให้ดูเนี่ยเปลือกมันไม่เป็นตะกิน เอากินในมันอันความคิดบ้าๆบอๆอันนั้นมันไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้ามันความคิดไม่รู้เนี่ยอันนั้นว่าอวิชชาความคิดปิดบังเราเราอยู่ในถ้ำคนมันไม่เห็นรูปทรงของถ้ำเนี่ยเมื่อเราออกจากความคิดไม่ได้เราจะไม่รู้รูปทรงของความคิดเลย เมื่อเราออกจากความคิดได้เมื่อใดนั่นแหละเราเห็นรูปทรงของความคิดมันคิดอย่างนึงโอ้มันคิดแล้วอันนี้แปลว่าแมวตัวใหญ่แล้วหนูออกมาปุ๊บจับอย่างแรงหนูก็ตายคาที่เลยพอดีหนูออกมาแมวจับปุ๊บตายคาที่เลยแต่มันไม่กิน แมวไม่กินหนูก็ต้องจับ เพราะมันตรงกันข้ามเนี่ยเรื่องความรู้อันนี้กับความคิดอันนั้นมันตรงกันข้ามอยู่เสมอหลวงพ่อเปรียบให้ฟังคือคนสองคนนอนเฮียงกันนะเพียงคนนี้พลิกคิงปั๊บคนนั้นก็รู้ทันที คนนี้พลิกคิงคนนั้นความเลวของผมรู้ตัวนี้จึงว่าเลวเหนือทุกสิ่งทุกอย่างทีเดียวจึงว่าสามารถที่จะไปใกล้กับการกับงานได้ทุกวิธีเลย ถ้าพระเจ้าสอนคนผู้ที่ไม่รู้นั่นให้รู้เท่านั้นเอง คนผู้ที่รู้แล้วไม่ต้องเรียนก็ได้แต่ว่าอันรู้แบบที่ว่าได้ปริญญาเอกบอกหรือประโยคเก้าเนี่ยทุกแทบจะตายอันนั้นไม่ใช่รู้อันนั้น ไม่ใช่รู้แบบที่พระพุทธเจ้ารู้แต่มันรู้แบบนั้น สัญญาแบบนั้นไม่ใช่เป็นสัญญาแบบสัญญาพระพุทธเจ้าแต่มันมีสัญญามันมีมีผมโกรธอยู่เนี่ยเออมีสัญญาแบบโกรธไม่ได้มีสัญญาแบบเห็น มีสัญญาแบบเห็นอยู่ว่านักมวยเนี่ยไม่ใช่ได้เป็นแชมเปี้ยนเพราะเรียนจากครู มีได้เป็นแชมเปี้ยนเพราะขึ้นในเวทีชกเท่านั้นเองพวกเรา มาปฏิบัติธรรมะอยู่นี่ก็เช่นกันถ้าหากไปคุยอยู่แล้วไม่ได้ซกเลยมีแต่เขานอกเอาหัวตีดินอยู่คนละเงยหน้าขึ้นมาเขาซกเอาโอ้ยไม่มีโอกาสที่จะสู้บัดนี้เอาใครจะมาพูดเราเงียบซกมันปุ๊บมันที่จะมาอยากคุยซกแล้วเนี่ยใส่หลุมตาแล้วไม่ต้องคุยอ่ะ ไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดซกใส่หลุมตาผลที่สุดมันก็อยู่คนเดียวได้เลย อันนี้อยู่คนเดียวไม่ได้ ก็ต้องไปหาคนคุยท่านั้นท่านี้ฟังอันนั้นเนี่ยสัญญาไม่มีแล้ว การมีหูสำหรับฟังการมีตาสำหรับดูดูอะไรที่เหมาะสมไม่เหมาะสมเราก็ต้องดูได้ เพราะเราแก้ไขปัญหาตัวเองการมาเจริญสติ มาเจริญสมาธิมาเจริญปัญญาวิธีนี้จึงว่าไม่เกี่ยวข้องกับวิธีการนั่งนิ่งๆ และไม่เกี่ยวข้องกับการนั่งหลับตาตาสำหรับดูหูสำหรับฟัง เราใจเห็นด้วยตาเราเอง เราได้ยินด้วยหูเราเองเราไปต้องนั่งนิ่งๆ คันว่าไม่นั่งนิ่งๆเราจะวิ่งอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้มันเหนื่อยเราก็ไปมาเคลื่อนไหวโดยวิธีก็ตาม เราก็ต้องมองดูว่าสภาพการเคลื่อนไหวนั้นจะนั่งนิ่งๆไม่ได้ คนเมื่อหยุดนิ่งเมื่อใดก็ต้องตายเมื่อนั้นทันทีเลย อย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ย คนหยุดนิ่งก็หมดลมหายใจก็ต้องตาย เมื่อมีลมหายใจอยู่ก็ต้องมีการเคลื่อนไหว จับโน้นจับนี้ดูนั่นดูนี้ฟังโน้นฟังนี้ศึกษากับธรรมชาติมันจริงๆ ธรรมชาติมันมีให้เราศึกษากับมันจริงๆแต่เราลืมซะ ลืมธรรมชาติมันซะก็เลยไปศึกษาแบบใหม่ไป วัดสนามในการเปิดอบรมครั้งนี้ก็ต้องสอนวิธีนี้เพราะเรารัก รักไม่ใช่รักเหมือนกับคนหนุ่มคนสาวนะรักการรักงานรักหน้าที่ หน้าที่ของเรามีอะไร ต้องพยายามทำให้สิ่งนั้นลุล่วงไปได้เรียกว่ารักการรักงาน เมื่อเราไม่รักการรักงานการงานก็จะคามือเราไว้ ไม่เสร็จไม่สิ้นเป็นความทุกข์ก็ตามมาเป็นยังไง งานทางโลกนะที่หลวงพ่อพูดเนี่ยเราไปทำงานห้างร้านบริษัทหรือคนทำงาน ของรัฐบาลก็เช่นเดียวกันงานหน้าที่จะเสร็จวันนี้เอาพรุ่งนี้จึงทำมันค้างไว้ เมื่อต่อมาข้างหน้างานข้างหน้าก็มีมาก็เลยค้างไว้ความทุกข์ความสับสนวุ่นวายก็ตามมา เมื่อผู้ใหญ่ติเตียนแบบนี้แล้วก็หาว่าผู้ใหญ่ดุเราเสียแล้วมันเนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นคนดุเขาดูดูเราทำงานดีไหม หรือไม่ดีเหมาะสมกับงานหรือยังไปสมัครงานนะ เมื่อเราไปสมัครงานนั่นน่ะเขาเห็นว่าเรามีความรู้เขาจึงรับเอา ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้ แล้วก็เรียนมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันสมมุติเปรียบเทียบให้ฟัง อันนั้นความเป็นไทยเนี่ยมันไม่เป็นไทยแท้เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป <laughs> มันเปลี่ยนไปความเป็นไทยที่ยังเหลือน้อยที่สุดแม้การนุ่ง การนอนการนั่ง ก็คล้ายๆคือจะเกือบจะหมดไปแล้วไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้ขออภัยพูดให้ฟังตรงๆนะเพราะว่าไหนๆเราก็จะพูดกันแล้วนะแต่จะขออภัยก็ได้ไม่ขออภัยก็ได้บ้านหลวงพ่อ ยังมีความเป็นไทยอยู่มากเป็นความประเพณีอยู่มาก ผู้หญิงต้องนั่งพระเพียบใส่ผ้าถุงเป็นอย่างบ้านหลวงพ่อ ไม่ค่อยนุ่งกางเกงนุ่งน้อยแต่สมัยหลวงพ่อมาสอนทำอิฐผ้าถุงทั้งนั้นกางเกงไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้มีกางเกงถลำเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้เสื้อก็ไม่รู้จักว่าเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายกางเกงก็ไม่รู้จักว่ากางเกงผู้หญิงกางเกงผู้ชายเพราะมันปะปนกันไปหมดเดี๋ยวนี้ก็เลยไม่รู้ราคาอันเดียวกันหมดเรื่องนี้จะนำมาเล่าสู่ฟัง เนี่ยการนุ่งการถือบ้านหลวงพ่อจะเอาไปปะปนกันไม่ได้ เขาพูดกันแต่หลวงพ่อไม่ได้เห็นด้วยตาเนี่ยบ้านนี้ ภรรยากับสามีเนี่ย เวลานอนนะมีเรื่องอะไรก็ต้องนอนไปเป็นธรรมดานะบ้านนี้เขามีหมอลำ มีหมอลำก็อยากไปฟังลำด้วยเขา ก็เลยจับเอาผ้าถุงผู้หญิงไปพาดบ่านึกว่าเป็นผ้านึกว่าเป็นผ้าบีงว่าอย่างนี้ เมื่อเขาในวงสังคมเขาก็ทวงอ้าว คุณเอาผ้าถุงผู้หญิงมาทำไม <laughs> ก็เลยอายพรรคพวกไปไปจับผ้าถุงนั้นป้อมเข้าในตัวอย่างนี้อันนี้ก็แสดงว่าปะปนมากเกินไปก็เลยไม่รู้ อันนี้แหละเราต้องพยายามพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราผ้าถุงผู้หญิงเอาไว้ทางนี้ผ้าผู้ชายเอาไว้ข้างนี้บ้านหลวงพ่อเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็ปนกันแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องใครเครื่องเรา นั่นก็น่าดูน่าสมจับก็ไม่หลงลืมกันเลยไม่หลงกันไม่สับสนปนเปกันเลยต่อมาเดี๋ยวนี้ก็สับสนปนเปกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้อะไรก็เหมือนกันอันนี้เดียวว่าความเป็นไทยของเราหมด นั่งพระเพียบไม่ได้ผู้หญิงเหมือนกันนะอันนี้ไม่ใช่พวกเรานะ มามาพูดให้ฟังนะนี่นั่งพระเพียบไม่ได้ บางคนก็นั่งเก้าอี้นี่เป็นยังไง นั่งนั่งธรรมดาพื้นไม่ได้เนี่ย อันนี้หลวงพ่อได้ยินใครเล่าให้ฟังหลวงพ่อก็จำไม่ได้เจ้าคุณพุทธทาส อยู่สวนโมกคนฝรั่งมานั่งนั่งนั่งขัดสมาธิตอนนี้ไม่เป็นเนี่ยฝรั่งเขานั่งเก้าอี้เนี่ย จำเป็นเจ้าคุณพุทธทาสจำเป็นไม่ให้นั่งเก้าอี้ให้นั่ง ให้นั่งขัดสมาธิอยู่ฝรั่งมันลองเอาเลยมันนั่งนั่งขัดสมาธิไม่ได้มันเคยนั่งเก้าอี้เนี่ยนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ก็จะบังคับให้นั่ง จำเป็นก็ต้องฝึกหัดกันไปหลายครั้งหลายหนอาจจะนั่งได้แต่หลวงพ่อไม่เห็นเพื่อนเราให้ฟัง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน คนไทยแท้ สืบดำรงวงศกุลดำริขึ้นมาให้มันได้ พวกเราต้องพยายามฟื้นฟูเอายุคนี้สมัยนี้ถ้าหากไม่อย่างนั้น ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเราแท้จะหมดไปเมื่อหมดขนบธรรมเนียมประเพณีของพ่อแม่ปู่ย่าหมดไปความเป็นไทยก็หมดไปจริงๆคำว่าความเป็นไทยในที่นี้ต้องเป็นอิสระ ฟังกันให้ดีตอนนี้คำว่าอิสระไม่ใช่อยากทำอะไรทำไป ตามใจชอบอยากพูดอะไรพูดไปตามใจชอบอันนั้นไม่ใช่คนเป็นไทย อันนั้นว่าความเห็นแก่ตัว ความเป็นไทยหมายถึงจิตใจอยู่เหนือความหลงผิด ความเป็นไทยหมายถึงว่าจิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบความเป็นไทยหมายถึงจิตใจไม่เศร้าหมอง จิตใจสดชื่นเบิกบาน ความเป็นไทยหมายถึงเป็นอิสระแท้เพราะว่ากิเลสมารบกวนไม่ได้เช่นโทสะ โมหะโลภะกิเลสตัณหาอุปทานมารบกวนไม่ได้จึงความเป็นไทยแท้ความเป็นไทยจึงว่าไม่เศร้าหมอง ความเป็นไทยจึงว่ามีความสงบเรียกว่าสันติ สันติเขาเรียกว่าความสงบดังนั้นความเป็นไทยก็จะค่อยตามมาตามมาตามมาทีละนิดเพราะเราแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ที่เราแก้ไม่ได้ก็เพราะเราลืมความเป็นไทย ไปจับเอาขนบธรรมเนียมประเพณี ใครก็ไม่รู้เลย แล่นตามเข้าไปเขาว่าอันนั้นดีก็วิ่งไปตามเขา เขาว่าอันนั้นดีก็วิ่งไปตามเขา ผลที่สุดผลที่มันดีปู่ย่าตายายเราสอนให้ก็เลยลืมไปบัดนี้ ถ้าลืมไปแล้วจะไปศึกษาที่ไหนบัดเนี่ยมันก็เลยไม่มีที่ศึกษาเหมือนกันกับศาสนาพุทธในประเทศอินเดีย เดี๋ยวนี้ มีครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของพุทธศาสนาจริงๆแล้วในประเทศอินเดียก็หมดกันว่าดังนั้นความเป็นไทยแท้มันได้หมดไปเพราะไม่ได้ศึกษาเรื่องจิตใจ จิตใจของเราเนี่ยถึงจะทำยังไงก็ตาม เราต้องพยายามให้มันเหนือความทุกข์อย่าอยู่ด้วยทุกข์อย่ากินด้วยทุกข์อย่านั่งด้วยทุกข์อย่านอนด้วยทุกข์ เมื่อเรากินด้วยทุกข์อยู่ด้วยทุกข์นั่งด้วยทุกข์นอนด้วยทุกข์ไปไหนมาไหนไปกับทุกข์เราจะทำลายทุกข์ไม่ได้ เพราะทุกข์มันเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนเราแล้ว เมื่อเราอยู่ที่ไหนไม่มีทุกข์ กินที่ไหนไม่มีทุกข์ นอนที่ไหนไม่มีทุกข์ไปไหนไม่มีทุกข์ความไม่มีทุกข์มันจะปรากฏขึ้นมาเหมือนกับแสงตะเวน ทีแรกมันต้องมัวมันจะบ้านหลวงพ่อเรียกตะเวนจะพ้นที่ฟ้าขี้เมฆว่าซั่นมันขึ้นมาที่แรกมันต้องมองไม่เห็นนานๆก็มองขึ้นมองพ้นภูพ้นเขาขึ้นมามันก็มีความสว่างเต็มดวง เมื่อมันมีความสว่างเต็มดวงก็เหมือนกับจิตใจเราไม่ถูกสกปรก ไม่ถูกขุ่นมัว ไม่เศร้าหมองอย่างที่พวกเรานั่งอยู่ที่นี่น่ะจิตใจไม่สกปรกจิตใจไม่ขุ่นมัวจิตใจไม่เศร้าหมองไม่มีอันใดมารบกวนแต่เป็นบางคนนะแต่หลวงพ่อก็ไม่ไม่ได้มองเห็นจิตใจตัวเองจะรู้ดีจิตใจเราเป็นยังไง ลักษณะนี้แหละมันเป็นสมบัติเป็นไทยแท้เป็นอิสระแท้โทสะโมหะโลภะเข้ามารบกวนไม่ได้ จิตใจเราจะเป็นปกติความปกตินั่นแหละท่านว่า เงียบสงบ ถ้าหากไม่มีปกติก็ไม่มีเงียบไม่มีสงบ เรามาศึกษาของจริงที่ว่าของจริงนั้นหนีจากของจริงไปไม่ได้ ของจริงนั้นศึกษาต้องรู้ไม่ใช่ว่าคนนั้นศึกษาได้คนนี้ศึกษาไม่ได้ศาสนาพุทธจึงจะศึกษาได้ศาสนาคริสต์ศึกษาไม่ได้ไม่อย่างนั้น ที่หลวงพ่อพูดเนี่ยเหมือนกับที่ว่าถามตอนเช้าหรือถามเมื่อไหร่ว่า คนเกิดมาทุกคนต้องตาย ตายแน่ทีเดียวอันนี้ก็เหมือนกันทุกคนต้องศึกษาได้ถ้าสนใจมันจริงๆแต่คนตายนั่นน่ะสนใจไม่สนใจมันก็ต้องตายแน่อันนี้ก็เหมือนกันสนใจไม่สนใจก็มีอยู่แน่ทีเดียว คนถ้าโกรธเกลียด จิตใจเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาสิบสองชั่วโมงตายเลย ตายเลยมันก็มีโอกาสมีจังหวะมาให้เราสบายจากพักหนึ่งแต่เราไม่เคยรู้ว่าโอ้ความสบายความปกติจิตใจไม่เศร้าหมองจิตใจสะอาดจิตใจสว่างจิตใจสงบเป็นอย่างนี้เราไม่เคยคิด เพราะเรามองออกไปแต่ด้านนอกมองถึงการถึงงานพระพุทธเจ้าจึงว่าสอนให้ทุกคนศึกษาตัวเองดีพอแล้วไปทำการทำงานอยู่ที่ไหนโดยไม่เดือดร้อนเนี่ยว่าอยู่กับโลกไม่เป็นก้างขวางคอของโลกอยู่เหนือโลกไม่ใช่อยู่ชั้นฟ้าพุ่นอยู่เหนืออารมณ์พรรคพวกตำหนิอยู่เหนืออารมณ์พรรคพวกสรรเสริญคนว่ากันเรียกว่าอยู่เหนือโลกแต่คนมันย่างอยู่ที่ดินนี่เอง ไม่ใช่ที่เหาะอยู่นั่น